ยาย
เห็ด
ยาย เห็ดละโงกเด้นี่ยาย ได้เบี้ยจั่งใดอะเนี่ย เอาไปให้ยายแต๋วเบิ่ง บักเห็ดหำฟัน แม่นบ่ ยายนี่เห็ดปวกเลย ยายนี่เห็ดปวกนี่
เห็ดอีหยังบุหลาย มึงเนี่ย ดอกน้อยๆ แล้วอ้อมต้นอยู่เบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ
อิหยังล่ะ ถืกน้ำบ่
เบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้
เป็นหยังๆ อยู่ที่เยี่ยม จังว่ากูว่าอัน กูเหยียบน้ำมันต้นอันนี้เป็นแท้อยู่ก็ยังว่า
โอ้ มันกำลังเป็นจี เห็ด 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 เป็นดอกจีเลยนี่ ไปก่อนบ่ ดอกจีตัวนี้ วาย
มึงเนี่ยเพีย บานอยู่น้ำมันเหงามันน่ะ
เหยียบ อย่าเหยียบเลยพวม
เป็นหางง่างอยู่เป็นหยังวะ
มันเพิ่งเป็นจีแล้วนี่ อย่าเหยียบเด้อ
เห็ดอยู่ข้างมันบ่
เออ นี่
อ้าว เนี่ย เนี่ย
มันกำลังสิเป็นดอก
นี่แม่เป็นสี
โอ้ เป็นแผลเลย
นี่ นี่
นี่ยาย ยาย ยาย ส่ำนี่ตัวพอดีกินยาย
เออ นี่ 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 บ่ อันนี้เป็นเหงาเลย บ่ต้องเอามันได้หรอก นี่ นี่ นี่
พอดีกินเลยนี่
เออ
เจ้าเอาแกงใส่นี่หน่อย
<laughs> ว่าไง เป็นเหงา เป็นเหงาอยู่ เป็นยังไง มันมีแต่แนวนี้เป็นยังไง
บักหลาอย่าเหยียบเด้อ
โอ้ย เบิ่งเนี่ยล่ะโฟมเนี่ย แทงนี่ครับ
อย่าเหยียบเด้อโฟม
พุ้นน่ะ ลามไปเบิดอยู่เยี่ยม
นี่ยาย ส่ำนี่ตัวมันพอดีแซ่บน่ะ เจ้านี่มันพอดีกินนะนี่
ว่าให้มันตึงอีกจักหน่อยก่อนนี่
น่ะ
เฮ็ดอิหยังบ่ฟอง
จักหน่อยพะนะ
เจ้า